อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะทุกคนนี่คือมินิคาเฟ่ค่ะ ซุ้มกาแฟของเรานะคะ สั่งทำสั่งผลิตได้เลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ บอกไว้เลยว่า SK ทำให้ได้ทุกแบบทุกสไตล์ ทุกดีไซน์ ทุกขนาดเลยค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่หน้ากว้าง 5 เมตรนะคะ ลึกลงไป 3.5 เมตร สวยมากๆ ทุกคนใหญ่โตมากและที่สำคัญแบ่งเป็น 2 โซนจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโซนแรกนะคะ โซนแรกคือโซนรับออเดอร์ค่ะทุกคนค่ะ เป็นโซนตัวบาร์ด้านในนะคะสำหรับคนขายเก๋มากมีทั้งซิงค์น้ำนะคะ มีตัวบาร์แล้วก็มีชั้นวางของด้วยค่ะ ตัวบาร์และตัวชั้นวางของนะคะ เรารังสรรค์มาให้อย่างดีเลยค่ะ ใช้เป็นงานไม้ลามิเนตอย่างดีเลยนะทุกคนค่ะ และหน้าต่างตรงนี้นะคะ สามารถเอาไว้รับส่งออเดอร์สำหรับลูกค้าที่รับประทานในร้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนที่เก๋มากๆทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนโล่งๆลูกค้าจะไปตกแต่งเองนะคะ สามารถรับส่งออเดอร์ตรงนี้ได้นะคะทำเป็น feel ถ่ายรูปก็สวยมากๆเลยนะทุกคนตรงนี้เก๋สุดๆเลยแอดชอบตรงนี้มากๆ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็สามารถเอาไว้รับส่งออเดอร์ได้บอกแล้วว่ามันสวยจึ้งตะลึงตาแบบนี้นะคะมินิมอลมินิใจสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยทุกคนค่ะ ใครอยากได้พิกัดหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ